สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ อยากจะมาโชว์ผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้เลยนี่ นี่ ตัวนี้มันมืดนิดนึงนะคะ เลยอาจจะต้องใช้ไฟเพิ่ม Rare Beauty ค่ะ ตัวนี้นะคะอ่า สีที่จะเอามา แกะเปิดรีวิววันนี้นะคะ เป็นสี Transcend นะทุกคน ซึ่งตัวนี้ซื้อเป็นแบบ packaging ของตัวมินิมานะคะ เพราะว่า เราอะเคยรีวิว blush ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวมินิเหมือนกัน มองดูแล้วเนี่ย พอลองใช้ blush ที่เป็นตัวมินิแล้วคิดว่ามันเพียงพอ เพราะว่ามันใช้นิดเดียวเองอะทุกคนมันทั่วหน้าแล้วอะเออ ก็เลยคิดว่าถ้าซื้อตัวใหญ่มา น่าจะใช้ไม่หมดแล้วมันจะหมดอายุซะก่อน ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวมินิมาเหมือนเดิมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเราซื้อมินิใช่ไหม เราก็สามารถที่จะ ซื้อหลายๆสีได้ อุ้ยขอโทษทุกคน เดี๋ยวนะ กล้องล้ม อ่ะ โอเค อ่ะ นี่นะคะ Rare Beauty อ่าข้างล่างก็จะเป็นชื่อสีเนาะ แล้วก็ขนาดอยู่ที่ สองจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ ราคา เออ จำไม่ได้อะลองเข้าไปดูในแอป Sephora ดูนะคะ ก็จะมีราคาบอกเนาะ อ่ะ มา ดูกัน ดูสีแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนแค่อยากมาแกะให้ดูเฉยๆนะคะ เผื่อว่าใครกำลังสนใจตัวนี้อยู่นะคะ แต่ว่าคลิปอาจจะลงช้านิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้ มีคลิปที่ถ่ายไว้หลายคลิปกำลังทยอยลง เรื่อยๆอยู่นะคะ อาจจะช้านิดนึง ก็หลายๆคนอาจจะได้ไปลองเล่นกันมาสักพักแล้วด้วยซ้ำนะคะ กว่าคลิปนี้จะลงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นตัวเลือกนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านี่ อันนี้ อันนี้จะบอกว่าเราใช้ไปแล้วนะทุกคน ใช้ไปประมาณ สัก สัปดาห์กว่าๆแล้วอะค่ะ ได้ลองใช้แล้ว เราก็รู้สึกชอบนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแก้มมันโกลขึ้น แล้วก็ส่วนที่มันมีแสงตกกระทบ เช่นโหนกแก้มเนี้ย เออ มันก็ดูแบบ มันมีมิติมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแล้วมันก็ดูสวยละมุนมากๆ เหมาะกับผิวสาวไทยเลยนะ สี Transcend เนี่ย เราว่ากำลังดีเลย สำหรับสาวๆที่ผิวขาวเนี่ย ก็ยิ่งใช้ได้เลยนะทุกคนไม่มีปัญหาเลยตัวนี้นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูกัน ว่าสีมันประมาณไหน วันนี้ มีไฟเพิ่มมาอันนึง <laughs> จะได้เห็นชัดๆเนาะทุกคน โอเค อ่ะ นี่นะคะ สีมันจะออกคล้ายๆสี Rose Gold ทุกคน มันจะออกชมพูตุ่นๆ แล้วก็มีเม็ดสีที่ชัดเจนนะคะ คือตามตามกล้องเลย มันอาจจะ เดี๋ยวนะ เห็นชัดป่ะไม่รู้ โอเค นี่นะ นี่นะคะ ซูมให้ละ ค่อนข้างมีสีที่มันมีความติ่งของแบบไปทางผิวอะเออ มันก็เลยเข้ากับผิวดีมากนะคะ เดี๋ยวเทสสีให้ดูนะคะ หลายๆคนจะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวจะเอาไฟมาส่องให้ด้วยนะทุกคน นี่ เห็นไหม เนี่ยทุกคนแค่ปาดแค่เนี้ย คือแค่นี้คือทั่วหน้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่แห้งเนาะ อ่ะ โอเค แบบหนึ่งนะ เดี๋ยวจะขยับไฟมาให้ดูนะคะทุกคน อ่ะ ดู ดูตรงนี้ก่อน เห็นไหมทุกคน มันมีความเหลือบ มาเลือง มาลองมากเลยอะ คือถ้า ถ้าคนที่อยากได้หน้าโกลว์ทั้งหน้านะ หน้าที่มีความมาเลืองมาลังเนี่ย เราก็ต้องเอาไปผสมครีมรองพื้นก็ได้นะ เราว่า แต่อาจจะต้องผสมปริมาณเยอะนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้ถึงขั้นเยอะมากนะทุกคน แต่ว่าก็ต้องผสม ถ้าอยากได้ทั้งหน้า แต่ว่าถ้าอยากแค่บางจุดก็คืออันนี้เยอะเกินไปด้วย ปกตินิดเดียวทั่วหน้าแล้วนะคะ นี่คือสี เดี๋ยวเอากล้อง เอาเอาไฟมาใกล้ๆนี่ ทุกคนเห็นสีชัดไหม มันอาจจะ เดี๋ยวนะ โอเค นี่ มันอาจจะไม่ชัดมากนะ ใช่ไหม พอได้อยู่เนาะ เอาไฟมาส่องแล้วมันดูสิ อะดูนะ เดี๋ยวดูระยะของไฟนะคะ อันนี้ไฟไกล มันก็มาลังมาเลืองแล้วอะ แล้วพอค่อยๆขยับไฟเข้ามาใกล้ดูความเงาความโกลว์ของเขาดิ เห็นปะ อันนี้ไฟขึ้นข้างบนแล้วนะ เนี่ยสวยมากทุกคน มันเล่นแสง เห็นปะ เห็นความเล่นแสงของเขาปะ เออ มันดีมากทุกคน มัน มัน อันนี้ไฟใกล้นะ มันเจ๋งมากอะ คือแบบ เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไปงานเลี้ยงที่มันเป็นแบบแสงไฟสีส้มอะ มันก็จะละมุนมากเลยนะ แต่อันนี้คือไฟขาวนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบบมองเห็นไม่ชัด เห็นปะ ความเหลือบของเขาคือสวยมาก เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูดีกว่า อันนี้นะคะ เกลี่ย นี่เห็นปะ เห็นความเกลี่ยไหม เนี่ยดูดิ หุยแบบ เนี่ย ครึ่งมือแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิ ดูความแบบ มลังมาเลืองอ่ะ เออ เนี่ย เนี่ยดู เห็นไหม สวยมาก เล่นแสงสวยมาก อันนี้ต้องยอมเขาเลยนะคะ ยังไม่เคยเจอ ตัวไหนที่มันสวยขนาดนี้เลยอะ แต่ว่าโดยส่วนตัวนะก็คือปกติไม่ค่อยได้ใช้ ประเภทพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอเจอตัวนี้รู้สึกชอบมาก อ่ะ ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อนะ ไปลองเล่นกันดูก่อนนะคะ แล้วก็ อ่ะ คลิปนี้ก็จบไปก่อนละกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วคราวหน้าจะมีอะไรมา อัปเดตให้ดูกันอีกนะคะ คอยติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ